สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ สิบหก สามัญปี ห้าเก้า นะครับ โจทย์บอกว่านะครับถ้าเผาโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตจะเกิดปฏิกิริยาดังสมการให้สมการมาแล้ว ย้ำว่ายังไม่ดุลสมการมาที โจทย์บอกต่อว่าถ้ากระบวนการนี้ให้ผลได้ร้อยละเท่ากับ แปดสิบ เมื่อเริ่มต้นนะครับด้วยโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต สี่ร้อยยี่สิบ กิโลกรัม จะได้โซเดียมคาร์บอเนตเต็มที่กี่กิโลกรัมกันแน่นะครับโจทย์ข้อนี้ก็เป็นปริมาณสารธรรมดานะครับค่อยๆ cofactor ไล่กันทีละขั้นทีละตอน นักเรียนมาดูพร้อมผมครับ ตอนเริ่มต้นเนี่ยเราต้องดุลสมการก่อนโซเดียมหลังสองแต่หน้าหนึ่งเนี่ยตรงนี้ต้องเติมเลขสองเข้าไป พอเติมเลขสองโซเดียมก็ครบ แต่ปัญหาก็คือไฮโดรเจนกลายเป็นสองอู้หลังมันก็สองนี่คาร์บอนหน้ามันสองหลังก็หนึ่งกับหนึ่งอ้าวก็สองนี่แล้ว O ตรงนี้มันสามคูณสองเป็นหก สามกับสองเป็นห้า ห้ากับหนึ่งเป็นหกเอ้าเติมสองตรงนี้ที่เดียวก็จบนะครับได้มาแล้วว่าโอเคสมการที่ดุลแล้วถูกต้องเนี่ยเป็นยังไง แล้วโจทย์ก็ถามอะไรเรา โจทย์บอกน้ำหนักของโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตตัวนี้มาเป็นกิโลกรัม แล้วก็ถามปริมาณโซเดียมคาร์บอเนตที่ควรจะได้ก็คือตัวนี้เป็นกิโลกรัมเช่นกัน เพราะนั้นจริงๆเนี่ยถ้าใครที่ตึงๆหน่อยเขาก็จะไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยก็ได้ เพราะเขารู้ว่าสุดท้ายมันก็กิโลกรัมกับกิโลกรัมอยู่ดี แต่ว่าอันนี้ผมเฉลยละเอียดให้ฟังนะครับอย่าเพิ่งรำคาญกันซะก่อน เพราะนั้นผมก็จัดเลยนะครับ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ผมก็ทำเป็นกรัมซะก่อน ก็คูณ สิบ ยกกำลังสามเข้าไปไม่ได้ยากอะไร ตอนนี้ผมก็ได้กรัมของโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตมาแล้ว ขออนุญาตไม่เขียนหน่วยนะครับ มันยาวมากนะครับ เพราะฉะนั้นพอได้กรัมโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตมา เต้ก็เปลี่ยนให้มันกลายเป็นโมล โซเดียมเนี่ยผมจำได้ว่าตัวละ ยี่สิบสาม ไฮโดรเจนเนี่ยตัวละหนึ่ง คาร์บอนเนี่ยตัวละ สิบสอง O สิบหกคูณสามเป็น สี่สิบแปด สี่สิบแปด เป็น ห้าสิบ เป็น หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แปดสิบสาม แปดสิบสี่ นะครับ เอ็ม ดับเบิลยู ก็จะได้ แปดสิบสี่ พอดี ผมก็ cofactor ว่าปกติแล้วโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตเนี่ย แปดสิบสี่ กรัมเนี่ยมันคือ หนึ่ง โมลพอดี ตอนนี้ผมได้โมลของโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตออกมาแล้วนะครับ แล้วผมก็เปลี่ยนโมลโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตให้กลายเป็นโมลโซเดียมคาร์บอเนต ก็จะเห็นสัมประสิทธิ์ว่า สองต่อหนึ่ง หมายความว่าปกติแล้ว สอง โมลของโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตมันจะทำปยาพอดีกับ หนึ่ง โมล มันทำปยาแล้วเนี่ยจะได้ หนึ่ง โมลของโซเดียม เอ็น เอ สอง ซี โอ สาม นะครับของโซเดียมคาร์บอเนต ตอนนี้กรัมโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตตัดกรัมโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตโมลโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตตัดโมลโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต ตอนนี้ผมก็จะได้โมลของโซเดียมคาร์บอเนตมา แต่โจทย์ไม่ได้ถามโซเดียมคาร์บอเนตเป็นโมล โจทย์ถามโซเดียมคาร์บอเนตเป็นกิโลกรัม ผมก็ต้องเปลี่ยนโมลกลับขึ้นไปเป็นกรัมใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เปลี่ยนโมลก็จะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าผมทำตามขั้นตอนเป๊ะ แต่เวลาไปสอบจริงคงคงจะไม่เปลี่ยนขนาดนี้นะครับ ลัดๆเอาบ้างก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนโมลโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต เป็นโมลของโซเดียมคาร์บอเนตนะครับโซเดียมเนี่ยตัวละ ยี่สิบสาม ถ้าจำไม่ผิดคูณ สอง ก็กลายเป็น สี่สิบหก คาร์บอนอีกตัวละ สิบสอง O อีกตัวละ สิบหก คูณ สาม เป็น สี่สิบแปด สี่สิบแปด กับ สิบสอง เป็น ห้าสิบ หกสิบ หกสิบ บวกกับ สี่สิบหก กลายเป็น หนึ่งร้อยหก นะครับก็ เอ็ม ดับเบิลยู คือ หนึ่งร้อยหก ก็จะ cofactor ว่า หนึ่ง โมลของโซเดียมคาร์บอเนตเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันคือ หนึ่งร้อยหก กรัม ผมขอไม่เขียนแล้วนะว่ากรัมของอะไรนะ นะครับแล้วพอเราได้กรัมมาเสร็จเวรกรรมโจทย์ไม่ได้ถามเป็นกรัมโจทย์ดันถามเป็นกิโลเห็นนะเดี๋ยวเปลี่ยนกลับไปกลับมามันก็ตัดกันหมดเองนะครับเพราะนั้น หนึ่งพัน กรัมนะครับ หนึ่งพัน กรัมก็คือ สิบ ยกกำลังสามกรัมจริงๆแล้วมันคือ หนึ่ง กิโลตอนนี้เห็นไหมครับผมกรัมนะครับโมลโซเดียมไฮโดรเจนโซเดียมคาร์บอเนตตัดโมลโซเดียมคาร์บอเนตกรัมตัดกรัมก็หมดผมก็ได้กิโลมาแต่ถ้าผมคิดแค่นี้เนี่ยผมไม่ได้คำตอบนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะนี่คือผมคิดในแง่ที่ว่าถ้าปฏิกิริยามันเกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในโจทย์เนี่ยเขาบอกมาชัดนะครับว่าปฏิกิริยานี้เนี่ยมันเกิดจริงๆแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเราก็จับคูณด้วย แปดสิบ แล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อย เพื่อจะได้รู้ว่ามันควรจะเกิดจริงๆสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็คิดเลขทั้งพล็อตนี้ธรรมดานะครับใครคิดเลขเร็วก็สบายเลยส่วนเต้ก็คงจะลำบากหน่อย สิบกำลังสามตัดกับ สิบกำลังสามโอเคก็หมด แปดสิบสี่ สี่ ห้า ยี่สิบ อันนี้ตัดกันได้ ห้า พอดีนะนะครับอันนี้ตัดกันได้ ห้า พอดีนะครับแล้วก็ ห้า คูณกับไอไรเดียนักเรียนครับ ห้า นี่คูณกับแปดสิบก็ได้ แปด ห้า เป็น สี่สิบ นะครับโอเคแปดคูณห้าเป็น สี่สิบนะไม่งงแน่นี้นะก็สี่ตัดศูนย์ตัดศูนย์นั่นแน่โอเคมาสวยๆแล้วมาสวยๆแล้วนะครับสองตัดกับสี่ตรงนี้ฮั่นแน่เหลือสองเหลือสอง สองคูณหนึ่งร้อยหกก็ได้นะครับสองร้อยสิบสองพอดีเป๊ะเลยไอ้ยะนะครับสองร้อยสิบสองพอดีเป๊ะเลยนะครับนี่ขนาดผมคิดเลขช้าผมยังทำได้เลยนี่เด็กๆคิดเลขเร็วนี่มันจะง่ายขนาดไหนข้อนี้ก็ตอบข้อขอไข่ได้เลยเห็นไหมครับง่ายๆตรงๆเจอกันใหม่ข้อหน้าข้อที่สิบเจ็ดครับสวัสดีครับ